ค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่อ้อยเนาะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
มะเหมี่ยวสวัสดีด้วยนะคะ
อ่าครับผม
ไม่คิดเลยค่ะ แบบ อาจารย์จะมีความเมตตากับมะเหมี่ยวด้วย เพราะว่าถามว่าตั้งแต่เล็กเนี่ยเรา หลังจากที่คุณหมอให้ผ่าตัด เราก็ไม่อยากให้เขาผ่าตัดหรอก ก็พยายามที่จะช่วยเหลือเขาออกกำลังกายโดยให้เขาเดินน้ำ ออกเอ่อกายภาพบำบัด ก็ช่วยเขาทุกอย่างจนเขาพอเดินได้ แต่เดินได้เหมือนเป็ดอะค่ะ เดินได้เหมือนเป็ด วันนี้อาจารย์ส่งพลังให้นะคะ อาจารย์วรรณวิไลกันเพชรส่งเอ่ออัญเชิญพลังจิตทิพย์นะคะ จากมหาจักรพรรดินะคะ แล้วก็มาช่วยมะเหมี่ยว ตอนนี้มะเหมี่ยว ขาที่อ่อนเนี่ยยืดขึ้นได้แล้วมะเหมี่ยวเดิน
เขาจะเดินกระโผลกกระเพกนะโอ
มะเหมี่ยวเดินมาแล้ว
้ โอ้กระโผลกกระเพกอ่อนแรงตั้งแต่กี่ขวบคะคุณอุทัยอ่าที่
เด น อ่า
ตั้งแต่เกิดเลยตอนนี้กี่ขวบคะ
ห้าขวบค่ะ
สำหรับน้องมะหมาที่ที่ อ่านะ มาเลยลูกมา
ชื่อมะเหมี่ยว
อ่า มาแล้วลูกนะ
อ่ะมะเหมี่ยว
อันนี้ก็น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบข้างล่าง เออนะลูกนะให้หายให้มีแรงนะลูกนะอย่ากระปดกระเปี้ยไม่เอานะลูกนะหนูจะเป็น อ่าหนูจะได้กำลังนะลูกนะจะเห็นว่าการซ่อมสร้างเซลล์เนี่ยอยู่ในสรรพชีวิตนะลูกนะ อ่า อืม
มะเหมี่ยวนะคะ นึกถึง นึกถึงนะคะ
เป็นตั้งแต่เกิดนะตอนนี้อายุกี่ปีแล้ว
ห้าขวบแล้วครับ
เออห้าขวบนะชื่อมะเหมี่ยวนะ
ชื่อมะเหมี่ยวครับ
เป็นอ่อนแรงสองขาเหมือนโปลิโอเนาะ
ครับ
แล้วคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรคะในสุนัข
คุณหมอ คุณหมอคุณหมอทีแรก
อืมกำลังออกกำลังมาแล้วเหม็น
คุณหมอทีแรกว่าจะผ่าตัดให้เขาแต่ว่าผม
เหม็นออกมาแล้วตรงนี้ จะผ่าตัดให้
สงสารเขาครับ
หมอบอกว่าเป็นเพราะอะไร
เอ่อเป็นอะไรพังผืด
เอากำยานสีดำมาหน่อยสิ
เป็นพังผืดหรือเส้นเอ็นอะไรนี่แหละครับ
อยู่ที่ตรงไหน
ตรงข้อเข่าข้างด้านหลังนะครับ
เข้าเขาข้างหลัง
ครับ
ใช่ไหม
ครับทั้งสองข้างข้างหลัง
เอาจุดกำยานมาวางไว้นี่หน่อย
ตอนนี้ผมเห็นว่าเขายังเล็กอยู่ก็ไม่อยากให้เขาเจ็บตัวก็เลยไม่ยอมไปผ่า
ไม่ยอมไปผ่าเอาคุณลองลองจับดูซิว่าอยู่ตรงไหนเอาคุณมาจับ
ครับ
มาจับตรงไหนที่เขาบอกว่ามันมีพังผืดอยู่ตรงไหนทำให้เดินไม่ได้ ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลย อ่า อ่า อ่าเอาเข้ากับตะแคงได้ไหม
เดี๋ยวนอนตะแคงลูกนอนตะแคง อย่าไปดื้ออย่าไปดื้อ พี่จับขาสองขา
แข็งแรงหรือยังเนี่ยไม่ไม่ใช่
นอนตะแค
ไม่ใช่มีไหนตรงไหน
ง
หมอบอกว่า
ข้างขาข้างนี้เลยใช่ไหม
ข้างนี้
โอ้โหเหม็นมากเลย
อืม
เอาเห็นไหมเหม็นมากเลย
มีอะ
ไม่มี
มี
เอา
ลูก
อะ
นี่มาสิเอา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 น้ำปรุง
ไม่มีเลยตัวลูก
มีอะมีอะ
หอมทิพย์มาด้วย
เนี่ยข้างเนี้ย
นี่น้ำปรุงหอมทิพย์จะล้างพลังงานลบ
มันมีอะ
อ่ะคุณจับเลยนึกถึงอาจารย์ จับสลายพังผืดตรงนั้นเลย อืม แล้วคุณเห็นตอนนั้นเป็นในเรื่องของ อ่าพังผืดไหม อ่าหมายถึงว่าคุณคุณคุณจับเห็นไหม
ไม่ผมจับไม่รู้หรอกครับแต่คุณหมอเขาบอก
เขาบอกว่าข้างไหนขาข้างไหนที่เขาจะผ่า
ข้างข้างขวา
ข้างขวาตรงไหนจุดไหน
ครับ ตรงนี้ครับตรงข้อนี้
นี่ข้าง
นี่ครับนี่ข้างซ้ายนี่ข้าง
โอ้โหเหม็นมาก เห็นไหมได้กลิ่นไหม
ข้างนี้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 
ข้างนี้ คุณหมอจะผ่าตรงนี้ครับ ด้วย
มันมีมันมีพลังงานเกาะใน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 ศาสตร์ของอาจารย์นะมีพลังงานที่ไปบล็อก ไปบล็อกทำให้การรักษายารักษาอะไรเข้าไม่เข้าไม่ถึงแล้วบล็อกแม้แต่ผู้รักษาบางทีทำให้ หมอที่รักษาน่ะจะโดนเข้าใจไหมฮะ ตามหลักศาสตร์ของพลังงานของอาจารย์ แม้เมื่อกี้พุ่งออกมาทุกคนได้เห็นอยู่นะ
ครับผม
ได้กลิ่นชัดเจนนะ ซึ่งปกติเราจะดูแลรักรักรักเหมือนลูกเลยใช่ไหมคุณมีลูกไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีอันนี้คือลูกคุณใช่ไหม
นี่
เออนี่แหละ
ลูกสาว
ลูกสาวเลยใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้กลิ่นที่เหม็นเนี่ยยังมีกลิ่นเหม็นอยู่นะแต่ตอนนี้เนี่ย ไอ้กลิ่นเหม็นตรงเนี้ยเรารักษาลูกเราไม่มีขี้อยู่แล้วใช่ไหม แต่นี่คืออะไรนี่คือพลังงานลบนะคะ ชัดเจนนะคะนี่คือของจะออกที่มันมาเกาะ เนี่ย อันนี้เรากำลังช่วยน้องหมานะคะชื่อมะเหมี่ยว อายุห้าขวบเป็นตั้งแต่กำเนิดนะคะ เป็นลูกๆของคุณอุทัยกับพี่อ้อยนะ <laughs> เหมือนเหมือนเหมือนจินเลยกับโอ้ บอกว่าเอามาล้างพลังงานลบเนี่ยนะไอ้ปังปังอ่ะ
ไม่สบายเอามาให้อาจารย์
มามามาเดือนละครั้ง ไม่ใช่ไม่เอาเอามาแล้วก็วันอื่นไม่ต้องมาแค่นั้นแหละมันก็มีพลังงานลบไปเกาะได้ไง สรรพชีวิตน่ะ
มันไม่นิ่งอย่างนี้สิคะ ปากมันวิ่ง
แล้วก็จะจับจับ เขาจะนิ่งตอนนี้แม้แต่ยุงยังนิ่งเลย
ไม่ มันนิ่งตอนนี้อะไรฟังแต่เวลาอื่นนะมันไม่ยอมอะ นี่นี่เขานิ่ง
ครับ
ของออกแล้วของออกแล้วอ้าว
อ่า
ลองปล่อยดูสิ
เราวิ่ง
อ่า
อ้าว
ไปเลยลูกวิ่งเลย ลูกไปลูก มันลื่น
ไปไหนไปไหน
อาจารย์ลูก จามแล้วลูก
ไปไหน
อ่าไปหา
มาเร็ว
ให้เขาเดินสิ
มาแล้วมาลูกกัน เดินเลยลูกเดิน
หืมเหม็นอีกแล้ว
ไปลูกเดิน
กำลังออกมา
ไปลูก เดิน ไปเดินลูกไปเลยไปเลย
อ้าว
ไปเลยไปเลยไปเลย
เออ เอาเหม็นมากเลยเนี่ยเหม็นมากเลยตอนนี้เนี่ย
ไปเลยแล้วลูกมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลัง
เดินไปลูกไป
กินเหม็นไหม
เออเดินนะ
เหม็นมากเลย เดี๋ยวจะเอาอีกเดี๋ยวเอาอีก
เดี๋ยวแล้วเว้ย โอ้ยโอ้ย ไปไหนลูกไปไหนไปที่ลูกเดินไปที่ลูก
พี่พี่พี่เดินมาหน้าเดินตามเดินตามไป
ไปลูกเดินไปลูกไปหาลูกไปเร็ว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 
มาแล้ว
เร็วลูกมามามาลูกมาลูกมามาลูกมาเร็วลูกเออเดินมาลูกมา
เออ
เออเดินมาลูกเดินมา
เอาเอา
เดินมาลูกเดินมา
ถูกไหม
มาโอ้ย
จริงไหมกำลังเริ่มแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราบำบัดหมาสงสาร น้องมะเหมียว
เด็กแบบไม่ยืดไม่ยืดอันนี้ยืดขาขายืดขึ้นเป็น
ยืดยืดขึ้นเยอะนะยืดขึ้นเยอะอ่าเดี๋ยวเอามืออาชีพนิดนึง
จินตนา
ผาบุพาสวรรค์ไปไหน จับเส้นหมาหน่อยดิ
ไปไหนลูก
กำลังเข้า
โอ้ยไปข้างนอก
อ่าเดินเดินกลับมานี่เลยคุณอุทัยเอากลับมานี่เลยเอากลับมานี่เลย
วิ่งวิ่ง
ลูกไปเดิน
เหมียวแล้วแล้วเหมียวมาแล้ว
เร็ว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 
วิ่งวิ่งเลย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  มาช่วยชีวิตหมา
ดีใจนะวิ่ง
เอามืออาชีพมาจับเส้นหมา
เพื่อนเลย
กำลังออกแล้วกำลังเข้าแล้วกำลังออกแต่ว่ากลิ่นเหม็นยังมาอยู่เรื่อยๆนะ ปกติก่อนหน้านี้ที่เดินมันเป็นยังไงจะไม่ได้เห็นตอนแรก
คือ เขาเมื่อกี้
ขาเขาเขาเขาจะไม่ยืดขึ้นสูง
ไม่ยืดขึ้น
เขาเขาจะเดิน
ขาจะติดเตี้ย
อาจะแบบจะอย่างเงี้ยจะเป็นจะเป็นเป็ดอะค่ะ
เหมือนเป็ดใช่ไหมเหมือนนกเพนกวิน
แต่นี่เขายืดขึ้น
อันนี้ขายืดขึ้นแล้วใช่ไหม
ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณอาจารย์นะขอบคุณอาจารย์
ขาขายืดขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราขออีกสักห้านาทีสิเอามืออาชีพมาหน่อยเร็ว แล้วมืออาชีพมาลูก
แม่เหมียวขอบคุณอาจารย์ขอบคุณอาจารย์นะขอบคุณอาจารย์
มามามาเร็วมา อ่ะคุณคุณอุทัยดีกว่าอ่ะที่ความรักอ่ะยืดขาไปอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวให้ของออกนิดนึง เราช่วยน้องมามามาเหมียวก่อนนะคะ
เอาสองขาเลยสองขาเลยได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ได้ได้ คุณก็จับตรงนี้สิ เดี๋ยวอาจารย์แตะตรงนี้ให้ อืมอืมอ่ายืดยืดเส้นยืดนวดเส้นยืด
อาจารย์กำลังช่วยเหมียวนะอาจารย์กำลังช่วยเหมียว
ยืดขายืดขา
อาจารย์กำลังช่วยเหมียว
ยืดขา ขามา มามายืดเส้นขามะเหมียวหน่อย สามนาทีมั้ย คือขาก็จะเหมือนเป็ดนะนะเหมือนนกเพนกวินน่ะ
ที่ขาอาจารย์
ชอบอยู่ตัว ยืดยืดต้องต้องรีดตรงนี้ใช่ไหมเหมือนขามนุษย์รีดเอาเลย ยืดเส้นยืดเส้นออกยืดเส้นออก ยืดเส้นออก มันไม่เหม็นแล้วนี่ตอนนี้นะ ไม่เหม็นแล้ว มันไปแล้วเมื่อกี้มันติด ปกติขาข้างซ้ายเขาก็จะติดเหมือนกันใช่ไหมหรือยืด
ไม่ยืด
ไม่ยืดใช่ไหมอ่ะยืดทั้งข้างซ้ายด้วยอ่ะ นวดยืด นวดนวดรีดรีดไปตามเส้น ไม่เหม็นแล้วตอนนี้นะเมื่อกี้เหม็นหึงเลยนะ
กัดท่อแล้ว
<laughs>
กลับแล้วเจ็บแล้วใช่ไหมหนูเจ็บแล้วใช่ไหมหนูเจ็บ
เริ่มเจ็บเหรอ ปกติเขาไม่รู้
เริ่มเจ็บแล้วใช่ไหม
ปกติเขาไม่รู้สึกไงขาเขาจะไม่รู้สึก
อันนี้กำลังมีนี่นะเม็ดเม็ดออกมาแล้วเนี่ย เม็ดออกมาแล้วนี่
อืม มะเหมี่ยวแบบมะเหมี่ยวพ่อกำลังนวดให้ลูกให้ขาลูกขาหนูมีแรงไง
โอเคนะคะโอเค
ลื่น
ขาดีเนาะ
ดีขึ้นดีดีขึ้น ลื่นนะ ปกติเขาจะไอ้นี่เลยเป็นเป็ดเลยอะ
ใช่ไหมฮะ โอเค นะคะ มันเป็นแดงๆอยู่เป็นเลือดออกมาซึมๆอยู่เมื่อกี้เห็นน่ะ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นเลือดไหม เห็นไหม ไปเอาเบตแต่ก่อนไม่มีใช่ไหม
ไม่ค่ะหนูใช้ที่บ้านก็ใช้เบตาดีนเหมือนกันค่ะแต่ว่า
ก็มันมี มีพลังงานเป็นบล็อก
เนี่ยตรงเนี้ยอาจารย์บอกว่า เป็นเป็นสิ่งที่ไม่ดีที่อยู่ในตัวเขาและอาจารย์ขับออกมาให้เพราะตอนแรกแห้งแล้ว แล้วอยู่ๆบวมขึ้นมาแบบเป็นห่อเลือดขึ้นมา อาจารย์ก็ให้ยาค่ะอธิษฐานยาแล้วก็อาจารย์ให้รักษาตอนนี้เขาโอเคจับได้แล้วเมื่อกี้จับไม่ได้เพราะเขาคงเจ็บมากแต่ตอนนี้เราก็แบบ อธิบายไม่ได้
อ่าเข้าใจเข้าใจลูกสาวลูกสาว ลูกสาวของพี่อ้อยกับพี่อุทัย
อธิบายไม่ได้แต่แต่แต
ลูก่สาวลูกสาว
แต่แต่มีความรู้สึกว่า
นิ่งเลยลูกเอ้ย
เออ
ผิดปกติจากหมาทั่วไป <laughs> จากที่เราเคยเห็น
เขาเขา
จริงจริงจริงๆนิ่งมากเลยเหมือนเด็กอ่ะตัวเนี้ยนะ
ค่ะ เขาเขาเขารู้เรื่องทุกอย่างถ้าบอกว่าอย่าดื้อนะเขาก็จะไม่ดื้ออ่า
เออ เออดูดิ
ขอบคุณไหมมะเหมี่ยวขอบคุณพี่ๆไหมขอบคุณพี่ๆทำไงขอบคุณพี่ๆทำไงอ่ะพี่ๆยื่นมือมานะคะ
อ่า
พี่ๆยื่นมือมาครับอ่ะขอบคุณพี่ๆทำไงขอบคุณทำไงคะขอบคุณทำไงคะ อืม ช่วยเชียร์มะเหมี่ยวด้วยนะคะแล้วก็ ถ้าอยากเจอมะเหมี่ยวนะคะมาหาอาจารย์วันวิไลกันเพชรนะคะ
เจียเจีย อ่า
ที่
ที่ศูนย์อ่า
ศูนย์เลยนะคะถ้ายังไงยังมาไม่ได้ก็โทรศัพท์มาก่อนนะคะแล้วก็คนที่คิดว่าจะต้องใช้ปัจจัยเยอะขอ ขอแนะนำเลยนะคะว่า เราทำบุญเราเสียอะไรอย่างอื่นตั้งเยอะแต่ถ้าเรามาที่นี่อาจารย์ไม่ได้เรียกร้องนะคะ แต่ว่าอาจารย์ก็จะเชิญชวนเราให้เรื่องของการทำบุญต่อไปแล้วถามว่าชีวิตของทุกคน เงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้นะคะ
ครับผม
แต่คุณเนี่ยเอาเงินตรงเนี้ยที่คุณจะไปทำบุญในสิ่งที่ว่ามันอาจจะไม่ได้กับตัวคุณเลยเนี่ยนะคะมาซื้อสมุนไพรนะคะแล้วก็จะมียาต่างๆที่ช่วยรักษาคุณได้นะคะนะคะอย่าลืมมาหามะเหมี่ยวนะคะมะเหมี่ยวรออยู่นะคะค่ะ
เป็นไงอาการพี่อุทัยเป็นไงบ้างพี่ พี่อุทัยเป็นไงบ้าง
เออหน้าใสขึ้นเยอะเลยค่ะ <laughs> แต่ก่อนก็บอกแล้วว่าที่ที่ทานยาเนี่ย อืมคือเป็นกระเป๋าเจมส์บอนด์นะคะ
เห็นพี่เขาบอกเป็นขนมอ่ะเพื่อนแซวว่าเป็นขนม ทานขนมมื้อมื้อใหญ่เลย
นี่ นี่เห็นเพราะว่าตอนช่วงนั้นทำงานก็พูดถึงต่างคนต่างทำงานก็ก็จะนั่นเห็นกระเป๋ายาแล้วมีความรู้สึกว่าไม่ไม่ได้แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเยอะเกินไป
อ๋อ อ่า ครับ
ก็พลังก็ค่อยๆปรับแต่ว่า ด้วยเขาเรียกอะไรคะภาวะสะสมที่เขากินมาเป็นเวลาถึงยี่สิบปี ก็พยายามรักษาพอดีเขาเจออาจารย์เนี่ยค่ะก็เลยโทรมาหาเจอน้องจินตนาน้องจินตนาก็บอกว่าลงมา ดูที่วันวิสาขะค่ะก็เริ่มกันมาวันนั้นก็ วันนั้นน่ะบอกตามตรงว่าตัวเอง
ยัง
ยังมีข้อขัดแย้ง
<laughs> ยัง ยัง
เพราะตัวเองเรียนวิทยาศาสตร์ยังไงตัวเองมีข้อขัดแย้งว่าโอเค
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า
อย่างนี้แล้วก็รั้นอาจารย์พยายามพูดหลายครั้งแล้วว่าต้องต้องเปิดใจยอมรับ พอตัวเองรั้นปุ๊บเนี่ย
อ่า
จะโดนกระทบทันที ก็พอปล่อยปุ๊บก็โอเคดูได้เหมือนพระอาทิตย์เนี่ยพอเราค้านปุ๊บ เราดูไม่ได้ เราบอกโอเคเชื่ออาจารย์เราก็ดูต่อได้อันนี้เริ่มแต่ก็จะมีคำถามเนี่ยย้างอยู่ตลอดจนจนวันนี้บอกตามตรงว่า ยอมรับค่ะ ยอมรับแล้วก็ขอบพระคุณอาจารย์วรรณวิไลกันเพชรนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณ สมาคม
ครับ
นะคะสมาคมพลังจิตทิพย์เนี่ย ที่สร้างสิ่งดีๆให้ต่อไปก็จะพยายาม เอ่อเผยแพร่นะคะแล้วก็ชักชักชวนคนที่อาจจะไม่เจอหนทางจริงๆมานะคะเข้ามาร่วมในในสมาคมของเรานี้ค่ะ
ครับ
นี่แล้วมะเหมี่ยวก็จะชวนเพื่อนๆมาด้วยนะมะเหมี่ยว
อ่า อีกพักหนึ่งน้องหมาน้องแมวมาเต็มเลย <laughs> มาเต็มสูตรเลยโอเคครับขอบคุณครับพี่อ้อยครับขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ